สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะทั้งไทยและเทศเลยนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปใน1คลิปแบบนี้เลยนะก็อย่าลืมเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เจ๊ดำด้วยนะจ๊ะแล้วก็ในแฟนเพจ YouTube TikTok Line แอดชื่อเดียวกันหมดเลยนะ Toon United featuring กับเจ๊ดำแบบนี้ทุกวันนะครับวันนี้เป็นเรื่องของทีมชาติไทยทัพช้างศึกกันบ้างหลังจากที่ได้มาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำเนี่ยนะเข้ามารับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วก็ชุด U23 เนี่ยนะก็ถือว่าเข้ามาปลุกกระแสทีมชาติไทยให้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่ประกาศรายชื่อเฮดโค้ชหรือว่าหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็ลุ้นกันอยู่ว่าจะเป็นใครตอนนี้ยังไม่ประกาศแต่ที่ประกาศออกมาแล้วนั่นคือการจับสลากแบ่งสายการแข่งขัน AFF Suzuki Cup 2020 ในช่วงปลายปีนี้นั่นเองนะการแข่งขันเนี่ยจะเริ่มขึ้นวันที่ 5 ธันวาคมและไปสิ้นสุดวันที่ 1 มกราคม 2565 นั่นเองก็ถือว่าเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนของเราแล้วล่าสุดผลจับสลากออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับไทยของเราเนี่ยนะอยู่ในกลุ่ม A นะมีเพื่อนร่วมสายก็คือเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์และอีกหนึ่งทีมคือไม่บรูไนก็ติมอร์เลสเตที่จะเพลย์ออฟเข้ามาอีกหนึ่งทีมส่วนกลุ่ม B มีเวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียกัมพูชาและลาวนั่นเองนะก็ถือว่า2กลุ่มต้องลุ้นกันทีนี้มาฟังมาดามแป้งพูดหน่อยหลังจากรู้ผลจับสลากเรียบร้อยมาดามแป้งก็บอกว่าคิดว่าเป็นงานที่ท้าทายมากและสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยห่างหายจากเกมทีมชาติไปนานเหลือเกินเพราะสถานการณ์ต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นโควิดปฏิทินการแข่งขันฟีฟ่าเดย์ต่างๆนานาเนี่ย ทีมในอาเซียนก็ยกระดับตัวเองกันมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยแม้จะเคยเป็นแชมป์ถึง5สมัยก็ไม่สามารถประมาทใครได้และมาดามแป้งเองมุ่งมั่นจะเข้ามาเพื่อกอบกู้ศรัทธาและพลังของแฟนบอลไทยเราจะพยายามให้เต็มที่ที่สุดเพื่อคว้าแชมป์สมัยที่6มาครองให้ได้นะก็ถือว่าเรียกความมั่นใจให้กับลูกทีมและแฟนบอลชาวไทยได้สำหรับคุณแป้งนั่นเองมาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำนั่นเองนะรอติดตามกันแล้วกันนะ AFF Suzuki Cup 2020 จะเริ่มวันที่ 5 ธันวาคมสิ้นปีนี้นะไปจบ 1 มกราคมปีใหม่ 2565 นั่นเองนะจ๊ะก็เดี๋ยวรอดูอีกครั้งว่าเจ้าภาพจะเป็นใครเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังเคลียร์เรื่องโควิดกันทั้งอาเซียนนะก็ยังไม่สรุปว่าใครจะเป็นเจ้าภาพทัวร์นาเมนต์นี้นะและนี่คือเจ๊ดำอัพข่าวในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรื่องของทีมชาติไทยให้ฟังกันหน่อยกันแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะแล้วกดติดตามมันได้ในทุกช่องทางนะครับ Toon United featuring กับเจ๊ดำแบบนี้ทุกวันในเจ๊ดำอัพข่าววันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ